สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ อี พี นี้เป็นดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของคุณผู้ฟังบ้าง สามารถติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ พร้อมกับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะ เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะดวงการงานชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงาน คุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลัก ในช่วงตลอดทั้งเดือนกันยายน ดาวพระศุกร์จะสถิตอยู่ที่เรือนภพมรณะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีโอกาสได้ไปต่างถิ่นต่างแดน อาจจะหมายถึงต่างประเทศเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นเกณฑ์ดีอย่างมากเพราะถึงแม้ดาวพระศุกร์จะไปอยู่ที่เรือนภพมรณะ แต่ยังมีดาวที่สนับสนุนดวงการงานของชาวลัคนาราศีมังกรอีกสองดวง ซึ่งก็คือดาวพระพุธเจ้าเรือนภพอริ และเป็นเจ้าเรือนภพแห่งความสำเร็จ ดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธเป็นคู่ธาตุน้ำย่อมสนับสนุนเกื้อกูลกันดี ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนนี้ ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาสิ่งไม่ดีต่างๆเข้ามาแต่จะมีตัวช่วย มีกัลยาณมิตร มีทางออกคอยช่วยเหลือชาวลัคนาราศีมังกรเสมอ แถมดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพอริ อริมาอยู่มรณะ ส่งผลดีในเรื่องของการที่ศัตรูจะแพ้ภัยตนเอง ใครที่คิดไม่ดีกับชาวลัคนาราศีมังกร เขาจะแพ้ภัยตัวเองในท้ายที่สุดนะคะ ซึ่งนอกจากดาวพระพุธแล้วก็จะมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะ อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลกันทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนนี้ อย่างที่บอกเลยจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีความสำเร็จโชคดีในเรื่องการงานจากแดนไกลนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ควรต้องระมัดระวังก็คือดาวการงานมาอยู่ที่เรือนภพมรณะ มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา เช่นใครที่ต้องการจะเปลี่ยนงานย้ายงาน ในช่วงจังหวะนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะลาออกจากที่หนึ่งไปสมัครอีกที่หนึ่งหรืออาจจะมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้น เพราะว่าในช่วงของเดือนหน้า ดาวการงานจะไปอยู่ที่เรือนภพสุภะ ทำมุมตรีโกณถึงลัคนา ทำให้ดวงการงานในเดือนหน้าจะรุ่งพุ่งแรง มีเกณฑ์สำเร็จเติบโตในสายงานอาชีพของตน แต่ว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ดาวมาอยู่มรณะ ใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเลย ก็ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะ ทำตัวเด่นจะเป็นภัยเอาได้ ต้องระวังในเรื่องการใช้คำพูดคำจา แล้วก็เป็นไปได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ อย่าเพิ่งเซ็นเอกสารสัญญาอะไรทั้งสิ้น มีเกณฑ์เกิดความเสียหาย คดีความเกี่ยวกับเรื่องงาน และมีเกณฑ์เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยดาวพระศุกร์มีดาวที่สนับสนุนถึงสองดวง ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนที่เรือนลัคนาของตัวคุณมีดาวพระเสาร์ยังคงสถิตอยู่ร่วมกับดาวพระเกตทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลความดีงามที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้เคยเก็บสะสมมาจะออกดอกออกผลสนับสนุนทำให้คุณผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้และมีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรความสำเร็จให้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีมังกรควรบูชาขอพรเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชในเรื่องการงานการเงินดูนะคะ มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาประทานพรความสำเร็จความสมหวังในเรื่องการงานการเงินให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านเกี่ยวกับดวงการงานเลยนะคะ ดวงการงานชาวลัคนาราศีกุมสำหรับดวงการงานในตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาสืบเนื่องมาจากดาวการงานชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพพันธุได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคในทางโหราศาสตร์ราชาโชคคือตำแหน่งมาตรฐานของดวงดาวว่าดวงดาวนั้นโคจรไปในแต่ละครั้งจะมีกำลังหรือความเข้มแข็งความแข็งแรงมากแค่ไหนซึ่งในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานไปอยู่ที่เรือนภพที่ดีได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ค่อนข้างแข็งแรง ทำให้ดวงวาสนาการงานช่วงเดือนกันยายนจะรุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามานะคะเช่นมีโอกาสจะได้งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆมีความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจจะได้มาโดยง่ายหรือได้มาโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยบวกกับดาวไปอยู่ที่เรือนภพพันธุซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงหัวหน้าเจ้านายหมายถึงผู้บังคับบัญชาก็จะกลับมาให้คุณสนับสนุนแก่ดวงชะตาใครที่มีปัญหาติดขัดอะไรคิดไม่ตกหรือเป็นเรื่องวุ่นวายใจบอกใครไม่ได้ลองปรึกษาหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าอายุมากกว่าหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าเราช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์ หรืออีกมุมหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์จะได้ร่วมลงทุนทำอะไรกับคนในครอบครัวธุรกิจครอบครัวธุรกิจเครือญาติซึ่งถือว่ามีเกณฑ์ดีนะคะนอกจากนั้นแล้วยังหมายถึงเกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ใครที่ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถขายบ้านขายรถหรือต้องการจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รถราถือว่าเป็นช่วงจังหวะจากโคนที่ดีและที่เรือนภพปัตตานีมีดาวถึงสามดวงมากระจุกรวมกันอยู่และเล็งมาที่ลัคนาของตัวคุณและเล็งมาที่ลัคนาของตัวคุณซึ่งมีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพพันธุและเจ้าเรือนภพสุภะซึ่งหมายถึงภพแห่งความสำเร็จส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์จะมีหุ้นส่วนมีคู่ partner หรือว่ามีโอกาสจะได้ร่วมทำอะไรกับคนรักคู่ครองทำงานร่วมกันกับคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันค่ะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำงานโดยเฉพาะใครที่ทำงานเซลล์ขายของหวังกินค่าคอมมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาแน่นอนค่ะเดือนกันยายนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดวงวาสนาค่อนข้างรุ่งพุ่งแรงนอกจากนั้นแล้วมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองคนโสดมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาในช่วงของเดือนกันยายนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันในเรื่องความรักนะคะ สรุปโดยภาพรวมชาวลัคนาราศีกุมในตลอดทั้งเดือนกันยายนไม่มีดาวเสียอะไรมาอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการงานและไม่มีดาวเสียอะไรไปอยู่เรือนภพการงานทำให้อุปสรรคปัญหาในเรื่องงานตลอดเดือนกันยายนไม่มีอะไรมารบกวนใจชาวลัคนาราศีกุมอีกต่อไปทำให้ดวงรุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังในเรื่องงานใครที่ต้องการสมัครงานหางานใหม่อยากให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากกว่าหรือทำอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวช่วงนี้มีเกณฑ์ดีผู้ใหญ่จะเมตตาอุปถัมภ์สนับสนุนเราเรื่องการงานการเงินหรือที่เรียกว่าดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเองค่ะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมสุขสมหวังในเรื่องการงานมีความเจริญเติบโตในสายงานอาชีพของตนทุกๆคนเลยนะคะ ดวงการงานชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวและเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะที่แปลว่าการงานหลักซึ่งดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีส่งผลดีเกี่ยวกับความสำเร็จความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่ดวงวาสนาการงานจะรุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์สุขสำเร็จสมหวังแต่ในสิ่งที่ต้องระวังคือดาวพฤหัสยังคงพักองศาเดินโคจรถอยหลังจนถึงวันที่สองธันวาคมทำให้ในเรื่องงานอาจจะถูกเลื่อนถูกผัดออกไป หรือว่าเกิดความล่าช้าผิดพลาดอะไรบางอย่าง เหมือนกับเวลาที่เราเดินถอยหลังเราจะมองอะไรไม่ชัดเจนทำให้ในเรื่องงานมีโอกาสผิดพลาด เกิดความวุ่นวายได้เช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรดาวการงานยังคงทับตัวและได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี คือตำแหน่งที่มั่นคงสูงสุด ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามา คุณก็ยังมีเกณฑ์ดีในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาเหมือนเดิมค่ะ แต่อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของแรงกระตุ้น ความมั่นใจ อย่าลังเล อย่าสงสัย อย่าขาดความมั่นใจ อะไรที่คิดว่าดีก็ลงมือทำลุยเต็มที่ เชื่อสัญชาตญาณตนเองจะดีที่สุดค่ะ ส่วนสำหรับคนที่ทำงานประจำอย่างที่บอกเลย ดาวการงานมีการเดินโคจรถอยหลัง อาจจะต้องอาศัยแรงกระตุ้น แรงฮึดขึ้นสู้ ถึงจะสำเร็จได้ในเรื่องงาน และก็ต้องระวังเรื่องการมีปัญหากับหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความคิด ตัวเราเองอาจจะมีเรื่องให้คิด แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก คิดวุ่นวายใจ บางทีคิดเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้ป่วยทางกายอีก ยังไงเปลี่ยนจากความคิดลบมาเป็นคิดบวกจะดีกว่า นึกถึงในแง่มุมที่ดีและให้กำลังใจตนเอง ให้สู้งานต่อไป ส่วนในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เรือนภพอริ มีดาวทั้งสามดวงมากระจุกรวมกัน ดาวดวงแรกคือดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพอริ ดาวดวงที่สองคือดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพสหัชชะ และเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ สหัชชะมาอยู่อริทำให้เรื่องของเพื่อนร่วมงานอย่าไว้ใจใครมาก มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะมีคนแอบแทงข้างหลังเรานะคะ แต่ข้อดีคือดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพมรณะ มรณะมาอยู่อริ สิ่งที่ไม่ดีมันจะทำลายกันเอง ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีน ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อตัวคุณ สุดท้ายแล้วเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดและดาวดวงที่สามคือดาวพระพุธเจ้าเรือนภพพันธุที่หมายถึงหัวหน้าผู้ใหญ่เจ้านาย แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครอง ซึ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้เรื่องของหัวหน้าเจ้านายอย่างที่บอกเลย อาจจะไม่ได้ดีต่อดวงชะตาเท่าไหร่นัก พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวและระวังคำพูดของตนเองให้ดีนะคะ ทำตัวเด่นจะเป็นภัยเอาได้แต่สุดท้ายแล้วอยากให้อดทนอดกลั้น เพราะอย่างที่บอกเลย ใครที่คิดไม่ดีต่อตัวเรา เขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเองนะคะ เราอยู่เฉยๆทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ มีอุปสรรคปัญหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาอยู่แล้ว แต่ขอให้มั่นใจในตนเอง เพราะดาวการงานยังเดินดี ไม่มีใครมาทำอันตรายเราได้แบบจริงๆจังๆแน่นอนค่ะ อย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมีนสำเร็จสมหวังในเรื่องงานทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาก่อนจากกันอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ